เอาล่ะพี่น้อง เอาล่ะครับ ดูคนเล่นแผงๆ
ห้าไม้แล้วกัน
เอามือแหละพาย นั่งนิ่งๆ
ปกติมันต้องหนังมันหนังได้แต่ว่า กลัวตูดเปียก เมื่อเมียอยากกินกระถิน
<laughs> เมียหรือลูก โอ้ จุดหมาย
ไม่มีไม้พายนะ
จุดหมายโอ้ยทำไมมันมืดจังเลยกล้องเขาอ่ะ
เอาไปได้จากนู่น
ฮะ
ย้อนแจ้ง
มองไม่เห็นเลยอ่ะหรือว่ามันเป็นที่นั่นน่ะ พี่มาลีมาแล้ว พี่น้องจ้า เซลกระถินให้ลูกจ้ากระแต นี่มันมาฝั่งนี้ที่เป็นลูกๆนะ เอาที่เป็นเป็นลูกๆแก่ๆนะ
ความหมายวะ
เก็บเองเลยจ้ะ
ฮะ
ก็เอาที่มันเม็ดใหญ่ๆ
เดี๋ยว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 
เม็ดใหญ่ๆอร่อยพ่อ
ดีว่าเม็ดใหญ่ๆอร่อยว่ะ ปะหมอนเอาเม็ดที่ใหญ่ๆนี่เม็ดเล็กๆไม่เอา ที่มันเป็นเม็ดนี่มันอยู่ตรงกิ่งนี้น้องพ่อหมอนต้องปีน
นี่แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ
พ่อหมอนต้องปีนต้องปีนฝั่งนี้นี่
เอากินไหมวะ
เต่าไม่กินไอ้ผักกระถินนี่อย่าให้เต่ากินเยอะมันมีแก๊ส
ได้แล้ว
นี่มานี่มาขึ้นฝั่งนี้ ขึ้นฝั่งนี้แล้วก็นี่ตรงแก่ๆอยู่กิ่งนี้นี่กิ่งตรงนี้นี่
ดูข้างนี้ หมุน
หมุนเลยพี่น้องหมุนเป็นลูกคางละ
เม็ดมันใหญ่ เม็ดมันแบบนี้เลย
มือไม่พายเอาตาราน้ำ
นั่นแหละ ลูกมันใหญ่ มันจะอร่อย มันจะแซ
อ่ร่อย
บ รู้มากมากเลย แซ่บหลาย
นั่นน่ะกิ่งข้างบนน่ะหักมาได้ทั้งกิ่งเลยนู่นตัวเองปีนเอาก็ได้ไม่ต้องลงเรือก็ได้
อือหือ
มันอร่อยมาก
อร่อย
แต่ทำไมแม่ไม่ชอบ
แม่กินทำไมจะไม่กิน
เดี๋ยวก็กลับไปดังนู้นนะ มันใกล้ก่อนก้ม
ไหนอ่ะ โอ้ยหอยเชอรี่พ่อเก็บไข่มันไว้หน่อย
โอเคครับครับ กลับบ้านได้ ภารกิจสำเร็จ เราจะไปถึงฝั่งกันไหมครับ
กลับแล้วจ้ะพี่น้อง นี่มันเก่ง
โอ้ยไข่หอยเชอรี่อยู่นู่น ไข่หอยเชอรี่เป็นอะไรที่ดีมาก ไข่อะไร ทำลาย
เอ็งเอ็งช่วยที่เอ็ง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 ช่วยที่เอ็งเร็วเอ็งช่วยที่เอ็ง เอ็งช่วยที่เอ็งมาเร็วเอ็งมาเร็วเอ็งมาเร็ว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 เอ็ง มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อืมอืม เอ็งเอ็ง ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับ ภารกิจสำเร็จครับ ไปไปจนสุดขอบฟ้าได้ต่อแต่มา
ลิขสิทธิ์
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าร้องเอง
ต่อแต่มาแล้วต่อ